เรื่อง สวนผักมหัศจรรย์ ในสวนผักกว้างใหญ่ ผักนานาชนิดกำลังพูดคุยกันอย่างกังวล ทำไมเด็กๆสมัยนี้ไม่ยอมกินพวกเรากันเลยนะ ผักทั้งห้ารวมตัวกันเพื่อหาทางออกว่าจะทำยังไงให้เด็กๆรักการกินผักอีกครั้ง จึงมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านของเด็กๆ ผักทั้งห้าวางแผนที่จะให้เด็กๆได้เห็นความพิเศษของผักแต่ละชนิด ว้าว ผักพูดได้เหรอ ใช่แล้วจ้า พวกเรามีภารกิจสำคัญเพื่อบอกพวกเธอว่าทำไมผักถึงสำคัญนัก และมีประโยชน์กับพวกเธอ ฉันคือข้าวโพด พลังงานของฉันช่วยให้ร่างกายแข็งแรง วิ่งเล่นได้ทั้งวัน ส่วนฉันคือฟักทอง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และบำรุงสายตา ฉันคือบรอกโคลี ในตัวของฉันมีวิตามินซีช่วยป้องกันหวัด และทำให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆก็ยังไม่สนใจที่จะกินอยู่ดี เหล่าผักจึงหาวิธีที่จะทำให้เด็กกินผักได้ง่ายขึ้น ผักทั้งหลายจึงเริ่มทำส่วนผสมน้ำผักแต่ละชนิด เด็กๆต้องชอบแน่ๆ อร่อยและมีประโยชน์สุดๆไปเลย น้ำผักสายรุ้งส่องแสงวิบวับ กลิ่นหอมชื่นใจไปทั่วห้อง อยากให้เด็กๆได้ลองจังเลย น้ำผักสายรุ้งพัดไปทั่วหมู่บ้าน ผ่านสายลมแห่งการแบ่งปัน กับเด็กๆที่ไม่เคยชอบกินผักมาก่อน เด็กๆลองชิมอย่างกล้าๆกลัวๆ แต่พอชิมแล้ว ว้าว นี่มันอร่อยสุดๆไปเลย เมื่อรู้ว่าเด็กๆเริ่มชอบผักกันแล้ว เหล่าผักทั้งห้าก็ดีใจสุดๆ เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน แครอท ผักสีส้ม ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และร่างกายกระปรี้กระเปร่า ข้าวโพด ผักสีเหลือง ให้พลังงานมีใยอาหาร และยังบำรุงสมองด้วยนะ บรอกโคลี ผักสีเขียว ช่วยให้ภูมิคุ้มกันไม่ป่วยง่าย อีกทั้งยังบำรุงกระดูกและฟันอีกด้วย แตงกวา ผักสีเขียวอ่อน ช่วยให้รู้สึกสดชื่นและผิวพรรณสวย เด็กๆ อยากปลูกผักและกินผักกันมากขึ้น เพราะอยากที่จะมีสุขภาพที่ดี เมื่อผักเห็นเด็กๆปลูกผักด้วยใจ พวกเขาก็ดีใจและเต้นรำกันอย่างมีความสุข มื้อเย็นในวันนั้น เด็กๆนั่งกินผักที่ตัวเองปลูก ผักของพวกเราหวานจัง เด็กๆสัญญากับผักทั้งห้าว่าจะกินผักทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีและแข็งแรงของตัวเราเอง ติดตามชมเรื่องราวใหม่ๆได้ที่ phafun Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานพาฝันด้วยนะคะ